แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง อ่ะปรบมือ ชอบใจปรบมือเลยค่ะนี่อ่าเป็นกิจกรรม
ก็ส่งให้น้อง ใส่เลยค่ะ ใส่เลย ตูมตูม
ดู ดู
สมจริงไหม อ่าเหมือน
ฉันกำลังทดลองอุปกรณ์เชียร์กีฬาไงล่ะ
อ๋อ ไหนไหนสอนฉันบ้างสิ ฉันอยากทำบ้าง ว่าแต่อุปกรณ์ชิ้นนี้ เธอตั้งชื่อว่าอะไรเหรอ
อ๋อ อุปกรณ์ชิ้นนี้มีชื่อว่า
ชื่อว่า
แตรเสียงช้าง
แตรเสียงช้าง ฮะ อะไรนะ แตรเสียงช้าง ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว สนุกมากเลยเธอ สอนฉันบ้างสิ ฉันอยากได้บ้าง ฉันอยากทำบ้าง หนูอยากได้ หนูอยากได้ หนูอยากได้ค่ะ หนูอยากได้
อุปกรณ์ก็มี หนึ่ง ขวดน้ำ สอง ถ้วยโยเกิร์ต สาม แก้ว สี่ ลูกโป่ง ห้า กรรไกร หก คัตเตอร์ เจ็ด เทป
ทำผือตัวเธอ ทำผือตัวเธอ
หนึ่ง ตัดก้นขวดน้ำดื่ม สอง ตัดครึ่งถ้วยโยเกิร์ต สาม นำถ้วยโยเกิร์ตสวมกับขวด สี่ ใช้เทปพันให้แน่น ห้า เจาะรูแก้วกาแฟให้โล่ง หก สวมอีกด้านของขวด เจ็ด นำลูกโป่งสวมถ้วยโยเกิร์ต แปด เจาะรูด้านข้าง
เสร็จแล้วค่ะ พวกเราขอเชิญผู้กล้าหนึ่งคนค่ะ เชิญเลยค่ะ
วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลย